สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่อง Nagashima นะครับ และเช่นเดิมเพื่อนๆอยู่ในเกม Tales of Grimm ครับ ในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เราจะพามาดูสกินของตัวละครที่ออกใหม่ในเซิร์ฟจีนครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าด้วยความที่เราอยู่ในเซิร์ฟ global มันไม่ได้แปลว่าเราจะมีโอกาสได้สกินเหล่านี้นะครับ แต่ว่าเราคิดว่าสุดท้ายแล้ว dev ก็น่าจะเอามาขายนั่นแหละนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ มาดูที่สกินแรกครับ สกินแรกเป็นของเซราครับ guardian ธาตุความมืด ในคราบโจรสลัดสุดเท่ครับ ส่วนที่ทำให้เรารู้ว่าเป็นเธอนะครับ ก็มาจากหนวดปลาหมึกที่อยู่ด้านหลังเธอนั่นเองครับ เรียกได้เลยว่าเป็นสกิลที่สวยและโดดเด่นเลยทีเดียวครับ สกินที่สองเป็นของน้องดอตตี้ครับ เรียกได้เลยว่ามีทั้งหมดสองแบบนะครับ แบบแรกก็คือแบบโจรสลัด แล้วแบบที่สองก็เป็นแบบชุดนักเรียนครับ ซึ่งส่วนตัวนะครับแอดเคยเห็นดอตตี้ในชุดเครื่องแบบนักเรียนมาแล้วนะครับ จากอีเวนต์หนึ่งนะครับส่วนตัวแล้วเรามองว่าสกินนี้เนี่ยมันสวยแค่รูปนะฮะ ในส่วนของตัวสกินจริงๆ มันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะฮะ ตัวละครตัวต่อมาครับคือ Ugly Duckling ครับ หรือน้องลูกเป็ดขี้เหร่นั่นเองครับ เรียกได้เลยว่ามันคือการแปลงโฉมแบบโมใหม่ทั้งหมดเลยทีเดียวครับ ส่วนที่ทำให้เรารู้ว่าคือตัวละครตัวนี้ก็คือเอ่อพลาสมาหรือว่าวิญญาณลูกเป็ดละมั้งนะครับที่ลอยอยู่รอบๆตัวน้องทั้งสองตัวนั่นแหละครับสกินที่สี่เป็นสกินของเมดูซ่าครับ เรียกได้เลยว่าส่วนที่ทำให้เรารู้ว่าคือเธอก็คือหางงูที่อยู่ตรงขาเธอนั่นเองครับ เป็นอีกสกินหนึ่งที่เธอดูสวยเลยทีเดียวครับในร่างของมนุษย์ครับ มาต่อกันด้วยสกินถัดไปนะครับ ก็คือสกินที่ห้าครับ เป็นอีกสกินหนึ่งที่สวยเลยทีเดียวครับ เป็นตัวละครที่โดนโมใหม่หมดจนไม่เหลือเค้าเดิมเลยทีเดียวครับ เพื่อนๆนึกออกไหมครับว่าตัวละครนี้คือตัวละครไหน และใช่ครับ นี่คือควอซี่ครับ Quasi Mortal ครับ เรียกได้เลยว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เหลือเค้าเดิมเลยแม้แต่น้อยครับ มาต่อกันด้วยสกินที่หกนะครับ เรียกว่าเป็นอีกสกินหนึ่งที่โมใหม่หมดเหมือนกันครับ แอดเคยเห็น teaser นะครับ แต่ว่าตอนนี้แอดไม่สามารถหามันเจอแล้วนะครับ ไม่รู้มันไปอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ มันเป็น teaser เกี่ยวกับตัวละครตัวหนึ่งอ่ะเขาทำการปรุงยาครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าผลการปรุงยาเนี่ยมันจะผิดพลาดเล็กน้อยครับ มันเลยส่งผลให้หลานสาวก็ตกใจครับ เพราะว่าเธอกลับมาเป็นสาวเหมือนเดิมครับและตัวละครนั้นก็คือแมทแกนนี่ครับ ใช่ครับ คุณยายเนี่ยแหละครับ เรียกได้เลยว่าสกินนี้เป็นอีกสกินหนึ่งที่ทำให้เธอดูสวยแล้วก็สง่างามที่สุดไปเลยครับ มาต่อกันด้วยสกินถัดมานะครับ ก็คือสกินที่เจ็ดครับ ยังคงอยู่กับสาวสวยครับ และสกินนั้นก็คือสกินของคาราโบเซ่ครับ ซึ่งสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าอันนี้เป็นเธอนะครับ ก็สังเกตจากเข่าแล้วก็ปีกของเธอนั่นเองครับ เป็นสกินนักวิจัยแสนสวยอีกสกินหนึ่งเลยครับ มาต่อกันด้วย skin ที่ แปด อันนี้เนี่ยคิดว่าอาจจะไม่เข้านะครับ หรือว่าอาจจะเข้าก็ได้นะครับ ซึ่งอยู่ในกลุ่มชุด skin นักวิจัยครับ โดยในรูปก็เป็นตัวละครชื่อว่าพอลลี่ครับ ซึ่งเธอมาน่าจะมาจากเรื่องเล่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งของจีนนั่นแหละครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปครับว่าเซิร์ฟ global เนี่ยไม่ได้ตามเซิร์ฟจีนนะครับ ตัวละครนี้ในเซิร์ฟ global น่าจะเป็นลาลูไลครับ ส่วนคนที่สงสัยว่าเออทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับ ซึ่งอันนี้แอดขออนุญาตเล่าในมุมมองของแอดนะครับ ก็คือในกลุ่ม Tales of Grimm ที่เป็นกลุ่มหลักเนี่ยมันเคยมีคนมาโพสต์เกี่ยวกับฮีโร่ใหม่ครับ แล้วทีเนี้ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยตอนนั้นนะมันเหมือนเป็นดราม่าเล็กๆว่าทำไมต้องมีตัวละครจากตำนานจีนมาเยอะแยะอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันก็มีอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่เจอกระแสต่อต้านแบบนี้เหมือนกันนะครับ ตัวละครนั้นก็คือเซอร์เพนติน่าหรือว่าเมดูซ่านั่นเองครับ คือตอนนั้นนะมันมีอยู่คนบางกลุ่มที่เขามองว่าเขาไม่ค่อยเห็นด้วยที่เมดูซ่าจะเข้ามาในส่วนของเกมนี้สักเท่าไหร่ เหตุผลก็คือ คือชื่อเกมมันชื่อว่า Tales of Grimm อ่ะมันควรจะมาจากนิทานนะครับ แต่ว่าเมดูซ่าเขาอยู่ในโซนของเรื่องเล่าในตำนานครับ ซึ่งในส่วนของจุดนี้เนี่ยมันเลยทำให้แอดมองได้ว่าในส่วนของตัวลาลูไลที่เซิร์ฟ global นำเข้ามาแทนพอลลี่เนี่ยมันก็คือเหมือนกับเป็นการที่บอกว่าอันเนี้ยคือเราเอาเริ่มเอาเรื่องเล่าจากตำนานเนี่ยมาใส่ในส่วนเซิร์ฟ global นะ ซึ่งเรียกได้เลยว่าเขาไม่ได้เอาวรรณกรรมจีนมาใส่ไงเขาเอาเรื่องเล่าตำนานมาใส่ก่อน แล้วก็รอดูกระแสถ้ากระแสมันพอรับได้เมดูซ่าก็จะได้สามารถเข้ามาได้ง่ายขึ้นครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยในการที่เอาลาลูไลเข้ามาก่อน แล้วเมดูซ่าตามมาเนี่ยมันก็เรียกได้เลยว่าเออเป็นอะไรที่ work อยู่นะ เพราะว่าถึงเวลาเราก็เปลี่ยนแค่ตัวในส่วนของพอลลี่เป็นลาลูไลตัวเดียว แล้วจากนั้นเนี่ยตัวละครที่ตามมาอีกตัวหนึ่งอ่ะมันก็สามารถเข้าได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะ ส่วนกรณีของชางอีเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องเล่าในตำนาน แล้วอีกอย่างเนี่ยทั่วโลกรู้จักในส่วนตัวละครชางอีผ่านเกมอื่นๆครับ อย่างไรก็ดีครับ อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันเป็นมุมมองของผมคนเดียวนะครับ มาต่อกันด้วย skin ตัวต่อไปนะครับ skin ตัวต่อมาเนี่ยเป็น skin ของน้องกระต่ายฟีเดิลครับ เรียกได้เลยว่าสดใสน่ารักนะครับในความสาวน้อยโลลีนะครับ เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เราอยากให้ dev เพิ่มความสามารถให้น้องอีกสักหน่อยหนึ่งในฐานะ guardian นะเนาะเพราะว่าจริงๆอ่ะคือถ้าคนที่เคยเล่นนางมาก็คงจะได้รู้เนาะว่าเขาเป็น guardian ก็จริงแต่เป็น guardian ที่ทำตัวเหมือน support สาย debuff ซะมากกว่าครับคือจะเด่นในเรื่องของ debuff ซะมากกว่านะ แต่ว่าถ้าในเรื่องของการป้องกันเงี้ยคือเราว่าเขาไม่ค่อยจะโดดเด่นสักเท่าไหร่อ่ะถ้าสมมุติ dev จะเมตตาก็เมตตา buff ให้เขาสักนิดนึงก็น่าจะดีครับ แล้วก็ skin นี้เป็นอีก skin ที่เรามองว่าสวยแล้วก็สดใสน่ารักมากๆเลยครับ และสำหรับ skin สุดท้ายของวันนี้ก็คือยูรีนั่นเองครับ เรียกได้เลยว่าเป็น skin ในร่างของยมทูตครับทำให้เธอดูสวยโดดเด่นไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่า character ที่เป็นตัวเกมจริงๆเนี่ยจะดูดีแบบนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมด สิบเอ็ด skin ในเซิร์ฟจีนนะครับ เรียกได้เลยว่ามีแต่ skin สวยๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับรอ skin ไหนอยู่ ส่วนตัวแอดอะแอดรอ skin ของยูริแล้วก็เซร่านะครับ แต่ว่าที่อยากได้มากที่สุดอาจจะเป็น skin ของเซร่าซะมากกว่านะครับ เพราะว่ายังไงในอนาคตก็จะปั้นตัวละครตัวนี้อยู่แล้วนะครับ มาต่อกันอีกนิดนะครับ ในส่วนของเพื่อนๆที่อยากรู้ว่าเลเวลจะตันที่เท่าไหร่นะครับ เกมนี้เลเวลตันที่ สองร้อย ครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าในด่านหน้า Adventure เนี่ยมันจะสิ้นสุดในส่วนของ stage สุดท้ายที่ Rasho Dream ครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยยังไม่มีด่านต่อไปนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีด่านต่อไปมาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้สำหรับด่านนี้นะครับ Rasho Dream ด่านที่ สี่สิบ เนี่ย ตอนนี้ก็มี player อยู่ที่จุดนี้อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยส่วนตัวเนี่ยเราค่อนข้างดีใจนะครับ เพราะว่าเรียกได้เลยว่าเราสู้กับตัวละครในเกมนี้มานะครับ ส่วนวิดีโอที่เห็นอยู่ข้างๆเนี่ยก็เป็นวิดีโอที่เราอัดไว้นะครับ พอดีว่าเราก็รออยู่เหมือนกันว่า เนี่ยเราจะมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ เราก็อยากรู้ไงว่าพอมาถึงจุดนี้แล้วอ่ะมันจะเป็นยังไงต่อนะครับ ก็เรียกได้เลยว่ามันก็ไม่มีด่านต่อไปแล้วนะครับ ก็ทุกอย่างจะจบที่ Rasho Dream ครับ ส่วนของรางวัลที่เป็นของรางวัลพิเศษในหน้า Adventure ก็จะจบลงที่ด่านนี้เช่นเดียวกันครับ ส่วนตอนแรกๆเนี่ยทีมของเราอ่ะก็เราจำได้อยู่เลยนะว่ามีบริตนี่ ยูริ ตัมบอย คูย่า แล้วก็ฮันอินลักนะครับ เรียกได้เลยว่าทีมนั้นเป็นทีมแรกๆเลยตอนที่เรามาเล่นในเกมนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับ จนสุดท้ายอ่ะก็เป็น Dark Knight Charm Alice แกนนี่ นาชา แล้วก็ Space ครับ ส่วนฮีโร่ที่อัพดาวขึ้นเนี่ย อันนี้เป็นรีวิวแบบสั้นๆให้เลยนะครับ พอดีว่าเราไม่รู้ว่าจะทำรีวิวเรื่องอะไรนะครับ พอดีว่ามีเพื่อนๆขอมาเนาะ เราก็เอาตรงๆนั้นเราไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรนั่นแหละ ก็บอกสั้นๆแล้วกันนะครับ ก็ในส่วนของฮีโร่ที่เราอัพดาวขึ้นทั้งหมดเนี่ยก็มีตามนี้เลยครับ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังดันน้องบริตนี่ให้ขึ้นเป็น สิบห้า ดาวอยู่นะครับ คือโดยส่วนตัวเนี่ยเขาเป็นตัวละครตัวแรกที่เราเล่นมาตั้งแต่เปิด ไอ ดี เลยครับ เราก็เลยอยากเอาเขาขึ้นไปนะครับ ในฐานะเพื่อนร่วมทีมคนแรกๆเลยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยเราก็จะโฟกัสอัปเกรดอยู่แค่ ห้า ตัวละครนะครับ ที่เป็นตัวหลักตอนนี้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามีทรัพยากรที่ค่อนข้างจำกัดนะเนาะ ส่วนตัวละครที่วางแผนในอนาคตว่าจะอัพต่อเนี่ยก็มีเซอร่า Wisdom Bird แล้วก็ลูน่าครับ เรียกได้เลยว่าคือตัวละครพวกนี้คือเรามองว่าน่าสนใจทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนตัวละครอื่นๆเนี้ยอย่างพวกอ่า เมดูซ่าอย่างเงี้ยเราก็สนใจนะ แต่ว่านั่นแหละมันก็ต้องค่อยๆทยอยอะเนาะ แล้วอีกอย่างอะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถสุ่มได้ shard ของเขาหรือเปล่านะครับ คือถ้าสามารถสุ่มได้เนี่ยโดยที่ไม่ต้องไปแลกใน My Shop อะ อันนี้ก็คือเราก็จะอัปเกรดเธอขึ้นครับ ส่วนพวกอาวุธเนี่ยอันนี้เราเคยสรุปในคลิประบบอาวุธไปแล้วอะเนาะ ก็ปกติเนี่ยเราจะใช้วิธีที่ตั้งไว้เลยว่าเราต้องการตัวไหน สิบห้าถึงยี่สิบ ตัวนะครับ โดยที่มีตัวหลักอะที่ต้องการแบบจริงๆเลยก็คือ ห้า ตัวให้เซตไว้ตรง wish list ตรงนั้นครับ ถ้าสุ่มได้ก็เก็บไว้ครับเพื่อประหยัดเหรียญจะได้ไม่ต้องสุ่มหาใหม่ให้เปลืองเหรียญภายหลังครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปครับว่าตัวหลักเนี่ยจะได้ของช้านิดนึงนะครับ ส่วนด่าน Fairy Tale Town เนี่ยเอาจริงๆนะครับก็คือเอาตรงๆเลยคือเราขี้เกียจเล่นนะฮะก็ตอนนี้ก็เลยอยู่แค่ด่านที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ เพราะส่วนใหญ่จะแค่กดเข้ามาเอาของแล้วก็จากไปซะมากกว่านะฮะ ส่วนค่าพลังตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า เอ็ม นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นรีวิว ไอ ดี แบบคร่าวๆอะเนาะ ก็แค่นี้ละกันเนาะ ในส่วนของข้อมูลทั้งหมดนะครับ เป็นข้อมูลที่ผมเรียบเรียงมานะครับ เกี่ยวกับในส่วนตัวสกิน อย่างไรก็ดีหากมีอะไรผิดพลาด อย่างที่บอกไปครับ มันเป็นความเห็นเท่านั้นนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าความเห็นมันไม่ถูกใจใครก็ตามแต่นะครับ สำหรับวันนี้ช่อง Nagashima ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปถัดไป อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ